สวัสดีค่ะ ครูเบล China Dolls นะคะ วันนี้เราอยู่ที่ Moves by Bell China Dolls นะคะ กลับมาสอนอีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานเลยนะคะ ช่วงลูกปิดเทอมก็จะวุ่นวายกับลูกๆนิดหนึ่ง เป็นเพลงของ Twice นะคะ Go Hard ค่ะ ไปเต้นกันดีกว่า เราได้กลับกล้องเป็น mirror แล้วอันนี้ขวาอันนี้ซ้ายทุกคนทำเหมือนส่องกระจกได้เลยนะคะ เราเริ่มจากมือซ้ายก่อนไปที่คำว่า go hard นะ go อยู่ข้างล่าง พอ hard แล้วเอียงตัวไปทางซ้ายเล็กน้อยกำมือกลางศอกขึ้นมานะคะ จากนั้นเราหมุนมือ 1 เปิด2อ่ะจังหวะหมุนมือเดี๋ยวเบลทำให้ดูมือขวาเนี่ยจะอยู่ข้างหลัง แล้วก็หมุนมางี้หมุนสลับเหมือนฟ้อนเล็บ <laughs> นะคะ เป็น 1 เปิด 2 นะ พอ 2 ย่อตัวลงจิกขาซ้าย มือซ้ายอยู่บน มือขวาอยู่ล่าง กระโดดชิดขาที่ 3 มือขวาอ้อมศีรษะ มือซ้ายจับเอว สะโพกยกขึ้น and 4 นะคะ เป็น and 4 and 4 แล้วก็เข้าต่อที่กลางขา 5 6 พร้อมกับสะโพกไปขวาซ้าย 5 6 ค่อยๆ เปิดมือ อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคำว่า go hard แล้วก็หมุนมือ 1 เปิด 2 ปิด 3 and 4 5 6 ก้าวขาขวาไปทางซ้าย แล้วพลิกตัว 7 เปิดมือ แล้วก็ตรงคำนี้เป็นคำว่า go hard go hard นะคะไล่จากสะโพกนะ วิธีเทคนิคท่านี้คือเราจิกขาเพื่อที่เหมือนมีแรงดึงจากสะโพก ดึงจากสะโพกขึ้นมา มันจะเป็น wave ขึ้นนะคะ ปกติเรา wave ลง อันนี้เรา wave ขึ้นนะคำว่า go hard จากนั้นจังหวะที่ 1 เราก็มุด ไอ้ท่ามุดเราก็คือใช้ตัวที่เป็น wave นะคะ แต่เราก้มลงเอามือซ้ายวางบนขาซ้าย ก้มลงด้วยหัวก่อน หัว แล้วก็แอนอกช้าๆ เป็นแบบท่านี้มันจะดึงจังหวะช้าที่ 1 2 3 4 4 จังหวะ จากนั้น แตะขาขวา 5 มือขวาอยู่ด้านขวาพร้อมขา มือซ้ายแตะไหล่ แล้ว 6 กลางขา จากนั้น 7 8 คือสะโพกขวาซ้าย อ่ะ อีกทีแต่แรกนะคะ 5 6 7 8 go hard 1 and 2 3 and 4 5 6 7 and 8 go hard ก้ม 1 2 3 4 เปิด 5 6 ขวาซ้าย 7 8 ถ้าเซตต่อไปนะคะ จะเป็นมือขวาอยู่บนมือซ้ายอยู่ล่างพร้อมจิกขาซ้าย ทีนี้ท่านี้มันใช้ไหล่แบบนี้ พอเราจิกขาซ้ายเราจะยกไหล่ขวา 1 แล้วก็เปลี่ยนขาขวายกไหล่ซ้าย 2 นะคะ เป็น 1 2 จากนั้นมือประกบที่ข้างหน้า 3 แอนยักไหล่ไปทางขวา 3 และ สะบัดหัวที่ 4เวลาสะบัดหัวคืออย่างนี้นะคะสะบัดเอียงจากขวาไปซ้ายไปพอไปซ้ายมันจะเปิดขึ้นแบบนี้ฟึ่มนะอีกทีหนึ่ง five six seven eight ต่อจากเซตเมื่อกี้ one two three and four จากนั้น five six มือมันจะปาดคาง five six แล้วก็เป็นนี้ seven eight แต่ five six 2จังหวะเนี่ยสะโพกนะคะมันจะขยับไปทางขวาด้วยขาซ้าย five six จากนั้น seven and eight ผลักสะโพกไปขวาอีกทีนะ five six สะโพกกลับไปทางเดิมนะคะทางขวาเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนขาที่ใช้ seven eight จากนั้นยกกระโดดอันนี้เหมือนกระโดดง้างขาขึ้นอันนี้มันจะเป็นเทคนิคเต้นแบบประเภทพวกแจ๊สนิดหนึ่งนะคะจะกระโดดยกขานี้ ระหว่าง ถ้าเราไม่เข้าใจเรายกอย่างเดียวก็ได้นะคะ โอเคเป็น five six seven eight one two พอ one one วางที่ two อันนี้มันจะเป็นเหมือนเรา บิดตัวจากหัวไป อก อีกทีนะเป็น one two and three ปุ๊บหมุนที่ four จากนั้น five นะคะย่อตัวหักข้อมือหักศอกแบบนี้ แล้วขาซ้ายมันจะอยู่หน้าเพราะเมื่อกี้มันมาจากการหมุนนะคะเมื่อกี้มาจากท่านี้1วาง2ขาขวาอยู่หน้าพอหมุนปุ๊บ ปัดมือขวาปัดศีรษะ3เนี่ยมันจะมาอยู่ตรงนี้พอดีนะคะหมุนที่4ลงที่5จากนั้นเรางัดสะโพกขึ้น6งัดสะโพกขึ้นทางซ้าย6 7 and 8คำว่า go hard นะคะเขาเก็บคำว่า hard นะ hard ตรงนี้ เราขอทั้งเซตแต่แรกช้าๆอีกทีหนึ่ง 5 6 7 8 คำว่า go hard ประมาณจังหวะที่ 7 8 go hard 1 2 กระโดด 3 and 4 5 6 7 8 and 1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 and 4 5 6 7 and 8 1 2 3 turn 4 5 6 7 go hard เรามามุมด้านหลังกันนะสำหรับเพลง Go Hard นะคะ จะได้ดูจากด้านหลังนะเผื่อใครที่ดู mirror ไม่เป็นดูแบบนี้ก็จะสะดวกกว่า มือซ้ายนะคะ Go hard นะ เอียงตัวไปทางซ้ายนิดนึง Go hard จากนั้นมือขวาซ้อนหลังหมุนค่ะ one ย่อ two นะมือซ้ายอยู่บนมือขวาอยู่ล่าง จากนั้นเป็น three three มือขวาอ้อมศีรษะข้างหลัง มือซ้ายอ้อมมาที่สะโพก three ยกสะโพกไปทางขวา and four อ่ะเทคนิคเวลาเราจะยกสะโพกเราจิกขาด้านเปิดส้นเท้าซ้ายเปิดส้นเท้าด้านขวาเพราะเราจะยกสะโพกขึ้นนะคะ มันจะง่ายขึ้น three and four จากนั้นกางขา พร้อมสะโพกไปขวาซ้าย five six ค่อยๆเปิดมือ แล้วก็ก้าวขาขวา cross seven eight อันนี้ wave ขึ้นอย่างที่บอก wave ขึ้น one ก้ม two three four เปิดมือแตะขาขวา five กางขาที่ six มืออยู่บน ประกบกันแบบนี้ไขว้กัน seven eight ขวาไปซ้าย อ่ะ อีกทีนะคะ ช้าๆ five six seven eight go hard one two three and four five six seven eight and one two three four five six seven and eight ต่อนะคะ จากท่านี้ปุ๊บมือขวาไปบน พร้อมจิกขาซ้าย พร้อมใช้ไหล่ขวา one two นะสลับกันนี้นะ one two เอามือวางที่ด้านหน้าตรงหน้าท้องนะคะ three and ไหล่ยักไปทางขวาสะบัดขวา four อ่ะเป็นอีกทีนะเป็น one two three and four อ่ะท่านี้ five six มือปัดด้านล่างคาง five and six เห็นไหมคะว่าใช้ขาซ้ายแต่สะโพกไปขวา five and six จากนั้นก็เหมือนเดิมสะโพกไปขวาแต่ใช้ขาขวา seven and eight จากนั้นยกขาขวาพร้อมหมุนมือ one และแตะที่หัวพร้อมกับแตะที่หัวแล้วเหมือน wave ลง two three อันนี้มัน take time ตรง two and three turn ที่ four ขาขวาอยู่หน้าแล้วหมุนเลยมือขวาไขว้บนหัว four กางศอกออกหักข้อมือ five จากนั้นขึ้นสะโพกซ้ายนะคะมันขามันอยู่ที่เดิม five แล้วก็ดัน six seven go hard เก็บคำว่า hard ตรงนี้อ่ะพร้อมกันทั้งเซตอีกทีหนึ่งนะคะ five six seven eight go hard one and two three and four five six Seven eight and one two three four five six seven eight one two three four five six seven go hard แค่ไปลองกับเพลงกันค่ะ
We just go hard. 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 Go hard. We just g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 o hard.